สวัสดีชาว BumpUPIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวนะครับช่วงเวลาสงกรานต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวไหน ผมแนะนำที่นี่เลยฮะที่จังหวัดที่บ้านของผมนะฮะสุพรรณบุรีนั่นเองครับวันนี้เราจะมาเที่ยวนะครับตามรอยวรรณคดีขุนช้างขุนแผนหรือว่าละครวันทองเนี่ยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านขุนช้างครับวันนี้เราจะไปเที่ยวที่บ้านขุนช้าง แล้วก็ไปเที่ยวบ้านขุนแผนอีกฝั่งหนึ่งนะครับรวมถึงทำบุญที่วัดป่าเลไลเดี๋ยวตามผมมาพร้อมกับ vivo Y72 5G ตัวนี้ไปพร้อมกัน โอเคครับ ผมทวนสเปคกันนิดนึงสำหรับ vivo Y72 5G ตัวนี้นะครับ Y72 5G ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับการรองรับ 5G อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะ ใส่ซิมปุ๊บเนี่ยรับ 5G ได้เลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับ CPU Dimensity 700 RAM 8 ROM 128 นะครับ หน้าจอใหญ่นะครับ 6.58 นิ้วนะครับ เป็น Full HD Plus นั่นเองครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองกล้องกันนะครับ ซึ่งกล้องของเขาเนี่ยถ้าดูด้านหลังนะครับ กล้องหลังของเขาเนี่ย 64 ล้านพิกเซล ถือว่าความละเอียดสูงมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับรองลงมาเป็น Ultra Wide ที่ 120 องศาครับ แล้วก็เลนส์ macro อีก 1 ตัวนั่นเองครับในขณะที่กล้องหน้าครับ 16 ล้านพิกเซล เดี๋ยวตามผมไปถ่ายรูปเล่นกับคลิปนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมไปหานางแบบสวยๆก่อน ไม่รู้ว่าผมจะเจอนางพิมพ์หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ โอเค และนี่คือแขกพิเศษของผมวันนี้ครับ น้องบีบีนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ใช่กับวันนี้ vivo เหมือนเดิมครับ วันนี้พี่บัมเอา vivo Y72 5G เอามาถ่ายรูปเล่น แล้วก็พาให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวธีมขุนช้างขุนแผนช่วงสงกรานต์เนี้ยใครยังไม่มีที่ไปเนี่ยมาถ่ายรูปได้เลยแล้ววันนี้ขอให้น้องบีบีใส่ชุดไทยสวยๆเนี่ยเป็นนางพิมพ์ให้พี่บัมด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่ที่บ้านขุนช้างเนาะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันดีไหม
ใช่แล้ว อือหือ ได้เลย
กล้องหลังของเขาเนี่ย 64 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็กล้องที่เป็น Ultra Wide 120 องศา แล้วก็เป็น macro เหมือนที่เราเคยถ่ายกัน ตัวนี้ก็จะมาครบ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 16 ล้านพิกเซล นี่พี่ลองถ่ายภาพปกติที่เป็นแบบใช้เลนส์ปกติถ่ายรูปก่อนนะครับ มา ความพิเศษของตัวนี้ก็คือว่าเขาจะมีการจับโฟกัสไปที่ลูกตาของน้องบีบีเลยนะฮะ โอเค 1 2 3เป็น portrait ก่อนนะครับ โอเค สวยครับ 1 2 3คือในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีขุนช้างแล้วก็มีขุนแผนใช่ป่ะที่สุพรรณเนี่ยเราก็จะสร้างเหมือนกับเรือนขุนช้างไว้ที่ใกล้ๆวัดป่าเลไลแล้วก็ขุนแผนเนี่ยก็จะอยู่ที่โซนที่เป็นวัดแคครับนี่ก็จะเป็นเรือนขุนช้างขุนช้างก็จะรวยๆนิดนึงเขาก็จะมีแบบนู่นนี่นั่นเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ้าเราไปที่คุ้มขุนแผนเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าวิชาอาคมอะไรประมาณนี้
โอ้พูดแล้วก็อยากไปเลยอะ
ใช่แต่ว่าเราถ่ายรูปแบบนี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะลองใส่เลนส์นะครับที่เป็นเลนส์ bokeh นะครับหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับโอเค นะครับ พี่ปรับค่า F ไปที่ต่ำสุดก่อนนะโอเคพร้อม 1 2 3 2 3อีกรูปนะคะ1 2 3บีบีขยับมาทางขวานิดนึงโอเคครับตรงนี้เลยครับโอเคครับ โอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวพี่ย้ำจะถ่ายในส่วนของภาพบุคคลนะครับอันนี้นะครับนี่ภาพบุคคลของตัว vivo Y72 5G ตัวนี้ก็จะมีใส่โบเก้ได้ด้วยนะครับใส่ในส่วนของความงามได้ด้วยแล้วก็สไตล์ของภาพได้นะครับเอาพี่ปกติก่อนนะโอเคพร้อมนะครับ1 2 3สวยนะครับ1 2 3น้องบีหันหน้ามาหาพี่นิดนึงโอเคนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ โอเคสวยค่ะ1 2 3โอเคอันนี้พี่ลองปรับสไตล์ภาพดูนะครับก็มีสไตล์ธรรมชาตินะครับวินเทจนะครับแล้วก็เป็นสไตล์ที่เป็นตัวแฟชั่นผมเอาเป็นแนววินเทจแล้วกันนะครับ โอเคนะครับโอเคสวยครับ1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3โอเคเป็นแนวธรรมชาติดูบ้างนะครับ1 2 3
สำหรับภาพที่ถ่ายออกมาวันนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับภาพหน้าชัดหลังเบลอและใส่ฟิลเตอร์ต่างๆทำออกมาได้มุมมองที่แปลกตาและก็สีสันเนี่ยสวยงามมากครับวันนี้เนี่ยแสงของเรานะครับถือว่าน้อยมากครับเพราะว่าฝนเนี่ยกำลังใกล้จะตกสักพักหนึ่งก็ฝนตกนะฮะตัวกล้องของ vivo Y72 5G ตัวนี้เนี่ยครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับหน้าใสสว่างเคลียร์มากๆเลยทีเดียวถ้ามีเวลานะครับอย่าลืมหาโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมก็ลงมือถ่ายรูปด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ลองในทุกโหมดที่เป็นการถ่ายรูปจากกล้องของ vivo Y72 5G ตัวนี้นะครับที่ผมชอบก็คือเรื่องของการจับโฟกัสที่ดวงตานะครับทำได้ดีมากๆนี่ผมลองในส่วนของ HDR นะครับถ่ายย้อนแสงดูแสงที่หน้าก็เคลียร์ชัดเจนเลยทีเดียวครับอันนี้เป็นมุมกว้าง
โอเคครับในตัวของตัว vivo Y72 5G ตัวนี้ในมุมนี้มันมืดมากคือฝนกำลังจะตกแล้วนะฮะคือผมจะใช้ในส่วนที่เป็นโหมดกลางคืนถ่ายน้อง
นะครับทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
BB แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันอันนี้ BB เวลาพี่ถ่ายปุ๊บอาจจะลองนิ่งให้พี่สักประมาณสัก5วินะครับโอเคพร้อมนะครับ5 4 3 2โอเคตอนนี้เรามาที่คุ้มขุนแผนเรียบร้อยเมื่อกี้เราไปบ้านขุนช้างมาแล้ว
ใช่ค่ะ
พอมาถึงคุ้มขุนแผนปุ๊บฝนตกพอดีเลย
ใช่แล้ว แล้วก็มืดมากเลย
ใช่แต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะ vivo Y72 5G ของเขาเนี่ยมีโหมดกลางคืนให้เราถ่ายรูปเดี๋ยวได้ลองโหมดกลางคืนแน่นอนวันนี้น้องบีบี
สำหรับการถ่ายรูปในวันนี้นะต้องบอกว่าเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนไม่ตกนะครับผมเองก็มีโอกาสถ้าเกิดว่าถ่ายช่วงที่ฝนไม่ตกเนี่ยก็ออกมาถ่ายด้านหน้านะครับที่เป็นคุ้มขุนแผนเนี่ยนะครับภาพออกมาก็สวยงามดีทีเดียวนะครับเข้ามาข้างในปุ๊บสักพักฝนตกเหมือนเดิมนะครับก็ใช้แสงไฟที่เราถ่ายออกมานะครับภาพที่ได้นะครับคมชัดและเนียนมากๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนของกล้องหลังตัวนี้ครับนี่คือภาพที่ได้ในการใช้แบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยสามารถปรับภาพได้นะจะเอาเบลอระดับไหนก็ได้นะครับโดยค่า f ต่ำสุดก็คือ 95 นั่นเองนะครับวันนี้นางแบบของเราก็สวยมากๆทีเดียวกับชุดไทยนะครับในคอนเซปต์ของนางวันทองหรือว่านางพิมพิลาไลยนั่นเองนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายในเรื่องของกล้องหลังมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกล้องหน้ากันดูบ้างนะครับซึ่งกล้องหน้าของเขาตัวนี้นะครับความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับกล้องหน้าของเขาเนี่ยจะมีโหมดการถ่ายภาพแบบบุคคลนะครับหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอรวมถึงการถ่ายภาพแบบปกติด้วยนะฮะทีเด็ดของเขาจริงๆครับในเรื่องของการถ่ายภาพจากกล้องหน้านะครับเรียกว่าสีสันและภาพเป็นธรรมชาติและสวยงามมากๆจริงๆครับตอนนี้บอกได้เลยว่านี่คือใช้แสงไฟที่มาจากด้านบนนะครับแสงข้างนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับภาพเนียนใสกริบเลยทีเดียวฮะถือว่าสุดยอดมากๆครับในเรื่องของกล้องหน้านะฮะดูครับสวยมากเลยนะฮะ เอาอีกสักรูปหนึ่งนะฮะนี่ฮะนางแบบของเรานะครับแม่สวยงามจริงๆครับ
โอเค วันนี้เรา 1 วันเต็มๆกับการมาเที่ยวตามรอยขุนช้างขุนแผนแล้วก็เอา vivo Y72 5G ตัวนี้เอามาถ่ายรูปเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ วันนี้เป็นไงบ้างบีบีรูปที่ได้มาวันนี้เยอะเลย
คือแบบว่ามันสวยมากคือวันนี้อากาศไม่ได้เป็นใจเลยฝนตกแล้วก็มืดด้วย
อ่า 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 อ่าอ่า
แต่ว่าแบบดูสิรูปออกมาคือสวยมากถ่ายในที่มืดคือดีมาก
ดีดีมากดีมาก ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเจอแบบสภาวะที่แบบฝนตกหรือว่ามีแสงน้อยแบบเนี้ยเราก็สามารถปรับมาเป็นโหมดกลางคืนได้แล้วก็ยังมีโหมดกลางคืนที่เป็นฟิลเตอร์ด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ก็ คือ vivo Y72 5G เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะหามือถือที่เป็น 5G และงบประมาณสัก10,000นะกล้องสวยๆเอาไปเที่ยวสงกรานต์ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับแนะนำตัวนี้ได้เลยจริงๆแล้วก็ถ้าไม่มีที่ไหนไปนะมาที่นี่ที่สุพรรณนะฮะสุพรรณบ้านของผมเนี่ยนะครับมาตามรอยขุนช้างขุนแผนก็ได้หรือว่ามาถ่ายรูปเล่นทำบุญอะไรเงี้ยไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยประมาณนี้เนาะวันนี้สนุกไหม
ใช่ ใช่แล้วสนุกมากค่ะ เพราะว่าได้รูปสวย แถมยังพอคือปลื้มมากกับการที่ถ่ายรูปในที่ที่แบบ
โอเค
อุ๊ย นึกว่าจะไม่ได้รูปสวยเสียแล้ว อะไรอย่างงี้
โอเค ครับทุกสภาวะสามารถที่จะแบบใช้งานได้แล้วก็ตรงนี้ 5G รองรับเรียบร้อยที่สุพรรณก็สามารถใช้ 5G ได้เราจะอัปโหลดรูปหรือว่าถ่าย story หรือถ่ายวิดีโอส่งให้เพื่อนแบบนี้ทำได้เลยครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณบีบีมากเลยนะวันนี้เรามาเจอฝนด้วยกันแล้วสนุกมากๆเลยทีเดียวฮะโอเคฝากกดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ BumpUPTV นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรอยากจะแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับวันนี้ขอบคุณบีบีและขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมแวะมาสุพรรณแล้วก็ vivo y72 5G ตัวนี้ถ่ายรูปดีมากๆจริงๆฮะโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย